ฮัลโหลสวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กับเกม rollercoin กันนะฮะโอ้โห ผมคิดคำนวณแล้ววันนี้เราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องการขุดนะฮะวิธีการขุดเราก็มาดูในหน้าจอของคอมกันเลยนะฮะก็คือในของเกม rollercoin เนี่ยมันก็จะมีการขุดต่างๆนะฮะผมก็วันนี้ผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับ การ์ดตัวขุดต่างๆการ์ดจอผมขอเรียกการ์ดจอแล้วกันนะมันจะได้ง่ายก็คือตัวขุดเนี่ยแหละ ว่าเรามีทั้งหมดกี่ตัวแล้วมันได้ผลยังไงก็คือวิธีการดูว่ากำลังขุดของเราเลยจากที่ผมศึกษามาโดยประมาณแล้วนะฮะตรง My Power เนี่ยมันจะมีทั้งหมดประมาณ 7.4 นะฮะผม TH ต่อ S แต่ว่าถ้ามันขึ้น 1,000 เมื่อไหร่นะฮะมันจะเป็น GH ต่อ S นะฮะผม ก็มันก็จะเป็นบางคนก็ประมาณ 30 GH ก็มีนะครับผมซึ่งกำลังขุดผมว่าน่าจะเยอะมากเลยโอเคแล้วตอนนี้ กำลังขุดต่างๆผมก็จะเฉลี่ย ผมเสียดายแรงขุดไงผมก็เลยเฉลี่ยไปประมาณ 10 10 10 30 30 50 คือผมพยายามขุดพวกการ์ดจอเป็นหลักก่อนเอาเหรียญของเกมอะเอามาซื้อตัวขุดนะครับผมแล้วก็อันนี้ก็คือกำลังขุด network นะฮะจากเมื่อก่อนประมาณ 18 ตอนนี้ขึ้นประมาณ 20 บางวันก็โดดเป็น 21 นะฮะมันผมก็ไม่เข้าใจว่าอันนี้มันคือแรงเหวี่ยงเท่าไหร่นะ EH นะฮะ EH ต่อ S นะอันนี้น่าจะกำลังสูงอยู่แต่ขุดจริงๆมันก็ไม่ค่อยได้เยอะเท่าไหร่นะครับผมว่านะมันก็ไม่ค่อยได้เยอะหรอกแล้วก็ ตัวrollercoin เนี่ยมันก็จะมีขายส่วนของที่หมดโปรโมชั่นมันก็จะมาเก็บเป็นสต็อกอย่างนี้นะฮะ out stock ก็คือของหมดนะครับผมจริงๆมันก็ซื้อได้แต่ว่ามันจะเปิดขาย2อาทิตย์แต่ถ้าเพื่อนๆพลาดแล้วไม่ต้องเสียใจนะช่วงเทศกาลมันก็ ยังขึ้นมาฮะยังขึ้นขายตอนนี้ผมจะพยายามซื้อตัวขั้นต่ำ 2.6 เนี่ยให้ได้เยอะสมมุติว่าเราซื้อ 2.6 ประมาณ 10 ตัวแล้วก็เท่ากับ 10,000 ซื้อ 100 ตัวก็เท่ากับตัวเนี้ย 1 ตัวเลยตัวสีแดงเนี่ย 1 ตัวเลยนะครับผมซึ่งมันเป็นถ้าเกิดผมรอตัวสีแดงตัวเดียวเลยนะผมคำนวณแล้วผมใช้เวลาประมาณ 10 เดือนนะฮะในการใช้ขุดแต่ถ้าเรา ซื้อตัวเล็กมาไปเลยนะ10 ขุดตอนนี้มันยังขายไม่ได้แต่มันก็มีบางช่วงที่มันปล่อยให้เราขายได้นะฮะตอนเซลล์นี่นะฮะผมมันก็จะขายได้ถามว่าเราดูกำลังขุดของเราได้ยังไงในการที่เราไปดูของ leader ของคนอื่นนะฮะ เดี๋ยวผมจะเข้าไปดู leader ของคนอื่นก่อน ดูอันดับที่1เลยนะครับผม มันจะไม่ดูรายละเอียดเหมือนของเรานะแต่ว่ามันจะดูแค่คร่าวๆนะฮะ อย่างอันนี้ก็คือเล่นเกมประมาณ 57 GH คือมันเล่นเกมน้อยมากเลย น้อยมากเลยนะฮะแล้วก็ตัวขุดเนี่ย คือคนงานเหมืองเนี่ยประมาณ 58 PH PH นี่คือสูงมากเลยนะ แล้วก็ total มันรวมทั้งหมดก็ประมาณ 58.10 ก็คือหมายถึงว่า รวม 2 ตัวเนี้ย แล้วก็ได้ประมาณ 8.10 ในการขุดต่อ 10 นาทีนะฮะผม แล้วก็ดูสิ <coughs> ลงทุนตัวเนี้ย ตัวที่ผมชี้เนี่ย ราคาประมาณ 14,000 นะฮะ 14,000 แล้วช่วงนี้เหรียญ Dogecoin ตกมากๆ ก็เพื่อนอยากขุดก็ลองดู การลงทุนมีความเสี่ยงนะฮะโปรดคิดดีๆนะฮะ ผมไม่แนะนำเพราะว่า ผม อยากให้เราเล่นสายฟรีกันนะฮะผม แล้วก็แต่สายฟรีอ่ะช้าเล่นเป็นปี เป็นปีกว่าจะได้แบบอย่างนี้ แต่อันเนี้ยคือเขาไม่ค่อยได้เล่นเกมเท่าไหร่นะ PC ยังเป็นอ๋ออันนี้คนนี้เล่นเกม คือคนนี้เล่นเกม PC เขายังเป็นแบบ MacBook อยู่เลยอ่ะ แล้วถามว่ามาดูกำลังขุดของผมประมาณเท่าไหร่นะฮะ ตามสเปคเลยนะฮะ ก็คือของผมก็ 5.8 TH ของเขานี่ GH นะ ใช่ปะเดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่ง ของเขาคือ PH นะ คนงานเหมืองนะฮะ PH นะฮะ แล้วของผมก็คือ TH TH ก็คือตรงนี้ คือน้อยมากของผมมันน้อยมากเลย ตอนนี้คือผมมีการ์ดจอทั้งหมด 5 ตัว มันก็เฉลี่ยมาประมาณ 5.8 TH แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าผมมีตรงนี้สักประมาณ 1,100 มันก็จะขึ้นเป็น PH PH นะฮะ มันต้อง GH ก่อนนะ หรือไม่ก็ P รู้สึกว่าถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันจะ TH แล้วก็ GH แล้วก็ค่อย PH ทุก 1,000 TH เท่ากับ 1 GH ทุก 1,000 GH เท่ากับ 1 PH อะไรประมาณเนี้ย ผมก็ไม่แน่ใจระบบเท่าไหร่นะ แต่ว่าผมเห็นข้อมูลแป๊บๆ แต่ว่าเราผมมาหาทำ stream ก็หาไม่เจอละ ก็เลยอันนี้ก็คือถ้าเกิดใครมีความรู้อะไรใหม่ๆ ก็สามารถเขียนคอมเมนต์บอกเพิ่มเติมก็ได้เลยนะฮะ แล้วก็กำลังขุดของผมก็ตกมาก เพราะว่าช่วงนี้ผมทำงานแล้วก็อาจจะไม่ได้อัพคลิปก็เลยมาอัพให้ดูเพื่อนๆที่ FC ของผมนะฮะ ในช่อง YouTube ก็ติดตามผลงานของบ้านของ rollercoin กันดูนะฮะ แต่เขาว่าเว็บนี้จ่ายเงินจริง ถ้าจ่ายไม่จริงนี่ก็คือเราก็ ถ้าเราไม่ลงทุนเราก็ไม่เสียเปล่า แต่ถ้าเกิดเราลงทุนเมื่อไหร่แล้วก็น้ำตานองนะฮะ ถ้าจ่ายเงินไม่จริง มีหลายเว็บมันก็บินเหมือนกันนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ในชุมชนนะฮะ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากดูว่าอันไหนที่สมัครแล้วขุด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  อย่างที่ผมนั่นอ่ะ ผมก็จะเขียนอธิบายว่าอันไหนขุดอะไร Dogecoin หรือว่าอะไร ถ้าผู้ขุดทั่วไปผมจะไม่เขียน ถ้าเป็นขุดแล้วมันต้องลงทุนในการซื้อ โอเค อันเนี้ยคือเราไม่ต้องสมัคร แต่ว่าผมจะแปะลิงก์ไว้สำหรับคนลงทุนนะฮะ ก็ไปลงทุนกันได้นะครับผม แล้วก็อันนี้ก็คือเราสามารถเว็บที่ผมแปะหลักๆเนี่ยก็คือเราจะลงทุนก็ได้หรือไม่ลงทุนก็ได้นะฮะ ตามสบายเราเลย ตามสบายเราเลยนะฮะ ตามสะดวกเราเลยนะฮะ ตอนนี้ผมก็เล่นประมาณ 738 ทีแรกผมเล่นไปถึง 900 แล้ว 950แล้วจะให้ขึ้น 1,000 แล้วก็จะมาทำ stream แต่เนื่องจากว่างานเยอะมากเลย คือเราก็ต้องดิ้นรนในช่วงโควิดนะฮะก็เลยต้องทำงานด้วย อันนี้พวกคือแบบเรามาเป็นงานเสริมหลังเลิกงานแล้วนะกันนะฮะในการทำมาหากินหาเงินนะฮะก็คืออันนี้ผมเปิดให้ดูว่าช่วงนี้คือหลังจากที่ผมเฉลี่ยกันไปเนี่ยคือ Dogecoin ผมมีทั้งหมด 6.4 แล้วนะครับผมแล้วก็ บิตคอยก็มา 2,000 อันนี้มันผมไม่รู้ว่ามันนับเป็นค่ายังไงเหมือนกัน แต่ว่าผมก็จะได้ rate ถ้าจะได้ rate ถอนต้องมาตรงเลข1ตรงนี้นะฮะตรงเลข0ที่ผมชี้ตรงนี้ให้เป็น1นะฮะถึงจะถอนได้ แล้วก็ส่วน ตัวเหรียญอันนี้สีม่วงเรียกว่า Ethereum ป่ะ <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะผมก็เหรียญอันนี้ก็คือ 0.008 นะฮะในการถอนนะฮะขั้นต่ำ ก็คือตอนนี้ได้5แล้ว แล้วก็ต้องมาขยับมาเลขนี้ก่อนแล้วถึง8พูดง่ายๆกว่าจะถอนได้เหน็ดเหนื่อยกันเลยถึงปีเลยนะสำหรับคนเล่นสายฟรีอ่ะ แต่ว่าถ้าสมัครทิ้งไว้บางคนที่ผมไปดูในช่อง YouTube บางคนก็สมัครทิ้งไว้เล่นเกมวัน2วันอะไรเงี้ยทิ้งไว้เป็นปีแบบไม่ต้องเล่นแบบ เอาเป็นเอาตายแบบผมก็ได้นะครับผมเพราะว่าที่ผมเล่นเอาเป็นเอาตายผมชอบแบบนี้เวลาเล่นอะไรผมก็จะเล่นให้สุดไปเลยพอมันเต็มไปแล้วก็เราก็หยุดได้ หยุดไปเลยบางคนก็สมัครทิ้งไว้เป็นปีเลยนะฮะแล้วก็มาเก็บ Dogecoin ได้เรื่อยๆบางคนได้เป็นพัน Dogecoin เลยก็มีนะฮะขุด Dogecoin อย่างเดียวก็คือ เอาเนี่ยคือเราต้องเล่นเกมนะฮะในการขุด เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธี ตอนนี้ผมจะสอนวิธีการขุดยังไงให้เราคุ้มและเราไม่เหนื่อยนะฮะปกติเราเล่นเกมอ่ะมันก็จะมีบอกว่าถ้าเราเล่นชนะเราจะได้กำลังขุดเท่าไหร่ อย่างนี้ผมเล่นเต็ม10แล้วผมได้600 PTS อันนี้ก็ได้840 PTS แต่เกมนี้นะฮะได้ถึง 1,680 นะฮะเกมยานบินเราต้องเล่นให้ถึงบอสนะฮะถ้าถึงบอสใหญ่เลเวล10เมื่อไหร่อ่ะคือเราเล่นเกมนี้เกมเดียวเท่ากับเราเล่นเกมพวกนี้ประมาณ4ตาเลยนะฮะ ก็ 1,600 อ่ะ4 4 4 16อ่ะลองคูณไปดิ อ่ะอันเนี้ยเห็นไหม บางอันมันก็600กว่ามันขึ้นอยู่อ่ะ อย่างนี้ก็600 600ถ้า600ก็6 38ประมาณ3ตาขึ้นนะฮะ เกือบ3ตา อันนี้ประมาณ500เกมนี้นะฮะ เกมนี้ประมาณ500ก็เล่นเท่ากับเล่นเกมเนี้ยประมาณ3ตานะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาลองยิงบอสดูบอสกันเลยนะฮะผมว่ามันเป็นยังไงนะฮะผม มาเลย เราเข้ามายิงบอสกันเลยเนี่ยฮะ คือบางทีเราก็อาจจะเล่นตายนะแต่ว่าพอเราเล่นแล้วก็ค่อนข้างคุ้มนะเว็บนี้จะได้ค่าโฆษณาตามที่มันแปะอยู่อย่างนี้นะเวลาเราเล่นเกมแล้วมันมีโฆษณาให้เห็นอย่างเงี้ย วิธีเทคนิคการเล่นก็ง่ายๆเลยพยายามอยู่กลางๆไว้ มันก็จะยิงกลางแล้วเราก็คอยหลบ หลบแล้วก็หลบหลีกถ้าใครแบบว่าไม่อยากแบบเสียเลือดเยอะๆเราก็ไม่ต้องขยับบ่อยๆเนี่ยยืนอยู่นิ่งๆอย่างเงี้ย นิ่งๆอย่างนี้ไปเลยปล่อยไปแล้วก็คอยดูลูกไฟมันจะใกล้เราเปล่า เป็นไงชนะแล้วนะครับผม ยิงบอสปั๊บเข้าไป 1,680 อันนี้คือได้จริงๆนะ สกอร์ 1,680 เนี่ยเท่ากับผมซื้อตัว rig กากๆ1ตัวเลยนะ จะบอกให้ ถ้าใครไม่อยากลงทุน rig กากๆแบบที่ผมซื้อนะ แต่ rig กากๆอ่ะ ข้อดีคือมันเป็นการขุดถาวรนะฮะผม ถาวรเลย คือเราซื้อมาปุ๊บติดตั้ง แล้วมันก็อยู่กับเราถาวร แต่ถ้าเกมเราเล่น ก็อย่างที่เกมมันจะบอกอะว่ามันจะอยู่ ประมาณ 24 ชั่วโมงนะฮะ แล้วมันก็จะรีอีกรอบหนึ่งนะฮะ แล้วก็มันก็จะอยู่ได้สูงสุดประมาณถึง 7 วันนะฮะ ประมาณนี้ แล้วผมก็จะเล่นเกมพวกเนี้ย10 10 10 คือถ้าเกิดใครอยากปั่นเร็วๆแบบผมอ่ะ อันนี้คือมันจะอาจเสียเวลาหน่อยนะฮะ แต่ว่าเราต้องเล่นเกมประมาณ วันหนึ่งอ่ะ อย่างน้อยประมาณ 3 ชั่วโมง หรือไม่ถ้าเกิดเราเล่นแบบ แต่ว่าไม่ต้องเล่นทุกวันก็ได้นะ แต่ว่าพยายามเล่นให้เวลาตรงเนี้ย มันไม่รีจนเหลือศูนย์นะ คือมันจะรีประมาณ 24 ชั่วโมงนะฮะ เราต้องเล่นไม่ให้รีมันเหลือศูนย์นะฮะ เราก็ต้องเล่นเช้ากับเย็นแค่นั้นเอง เราจะอาจจะเล่นเช้า1ตา เย็น1ตานะฮะ แค่นั้นก็พอแล้ว ไม่ต้องการอะไรมากมายกับเกมพวกนี้นะฮะ แต่ว่า บางที3เกมเนี้ยอาจจะเล่นช้าไปนะฮะ เราลองมาเล่นเกมนี้ก็ได้ เกมนี้ก็เร็วนะฮะ ประมาณไม่กี่วินาทีเอง เกมเนี้ยไม่กี่วินาทีเองในการเล่นนะฮะ มันก็ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วมันก็ผ่านเลย แต่ว่ากำลังขุดมันก็อย่างที่เห็นอะบางทีมันก็ได้น้อยมั่งอะไรมั่งนะครับผม เราก็พยายามแบบเล่นให้มันเลเวลสูงๆก็มันก็จะเล่นยากขึ้น อันนี้ผมยังเป็นเลเวลล่างๆอยู่มันก็ดูเหมือนง่ายๆอยู่นะฮะ แต่ว่ามันจะแค่ไม่กี่วินาทีเอง เดี๋ยวผมจะดูว่ามันประมาณกี่วินาที เดี๋ยวผมจะลองให้ดู ตอนนี้ 46 วินาทีนะ มันเริ่มต้น 50 แป๊บเดียวเลยเห็นปะเสร็จละ เกมนี้ก็เร็วได้ประมาณ 700 ถ้า 700 ก็ประมาณ 3 เกมครึ่งของไอยานบินเมื่อกี้ <laughs> ก็บอกเลยว่า 3 เกมครึ่งของไอยานบินเมื่อกี้ แต่ว่าพอเกมมันเลเวล 10 มันรีนานนะฮะ เราก็ต้องมาเล่นเกมอื่นคั่นเวลาก่อนนะฮะ เนี่ยผมก็จะมาเล่นเกมอื่นคั่นเวลาอย่างนี้นะครับผม โอเค ก็คลิปนี้ก็อธิบายเกี่ยวเรื่องการขุดแล้วก็การเพิ่มกำลังขุดของเราให้ปังนะครับผม แล้วก็ให้มีกำลังขุดเยอะๆในการเล่นเกมนะครับผม ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งถ้าผมอัพคลิปใหม่ๆนะครับผม แต่ช่วงนี้ผมยังไม่ได้ อัพคลิปเท่าไหร่เพราะว่าเนื่องจากติดภารกิจอะไรก็ขออภัยด้วยนะสำหรับคนที่ติดตามผมอยู่นะฮะ แต่ว่าผมก็จะพยายามอัพคลิปทุกวันนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวจะหามายังไง แต่ยังไงก็ขอขอบคุณมากๆนะครับผมที่ติดตามรับชมรับฟังตั้งแต่ต้นจนจบคลิปนะฮะไปละบ๊ายบาย สวัสดีครับ